สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ popklin จะมาทำให้ดูนะคะว่ายอดพริกนะคะ มันทำอะไรกินได้บ้างนะคะ นี่เราจะ ไป ใส่นะคะเป็นการตกแต่งอาหารนะคะ ตกแต่งอาหารได้นะ ใส่ลงไปเลย นี่ มันจะสวยนะคะแต่นี่เราขาดกะเพรานะคะเราก็ใส่ยอดพริกแทนนะคะกะเพรานะคะ เห็นไหมคะ ดูสวยงามขึ้นมาเลย โอ้ใส่ลูกโดดไปเม็ดนึงนะคะ อาหารของเราจะสวยงามมากแล้วก็รับประทานได้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ popklin มีอาหารเช้ามาอวดนะคะ เป็นมัสมั่นไก่นะคะ ใส่ยอดพริกนะคะ ใส่ยอดพริกใบพริกแทนกะเพรานะคะ เพราะว่าแทนโหระพานะคะ เพราะว่าไม่มีนะคะ อันนี้เราอยากจะใส่ใบแบบเขียวๆลงไปหน่อย ความจริงมัสมั่นไก่เขาจะไม่ใส่อะไรเขียวๆนะคะ แต่ popklin อะ ชอบให้มีแบบสีธรรมชาตินะคะ น่ากินไหมอ่ะ อันนี้คือตอนที่แกงที่แรกนะคะ ที่เรายังไม่ใส่ผักลงไปนะคะ มันดูเหมือนมันแบบขาดขาดอ่ะ มันขาดความเป็นธรรมชาติค่ะ เราต้องใส่อะไรสีเขียวๆลงไปหน่อยนึง